ครับสำหรับตัว Lenovo ที่เป็น All in One นะครับพอดีผมคว่ำหน้าลง ก็เลย เห็นไม่ชัดอ่ะโอเคอันนี้มาดูรุ่นกันนะครับเป็นรุ่นอะไรนี่ รุ่นอะไรเนาะ Family 3 นะครับ 24 ISL ITL 6 นะครับเป็น Lenovo ซึ่งจะมาบอกกันว่า นะครับ เราต้องถอดฝาหลัง ส่วนนี้ก่อนนะครับเป็นฝาเก็บขา นะครับเรามาดูเรื่องฝาเก็บขานะครับก็จะเป็นกิฟต์ล็อกง่ายๆนะครับบีบลงไปในร่องนะครับเดี๋ยวผมเอาขาออกก่อน เดี๋ยวมาดูกิฟต์ล็อกกัน ก็คือลักษณะของกิฟต์ล็อกนะครับก็จะเป็นเขี้ยวธรรมดา เป็นเขี้ยวธรรมดาเลย นะครับทั้งซ้ายขวา ฉะนั้นเวลาเราเอาออกนะครับก็วิธีการนี้งัด ด้านล่างนะครับงัดโซนนี้ งัดโซนด้านล่างนะครับในร่องนี้ได้เลย ครับแล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวาปุ๊บตัว cover ก็จะหลุดออกแบบนี้เลยนะครับซึ่ง ส่วนของขานะครับทำไมต้องมาบอกว่าต้องทำส่วนนี้เพราะว่า ถ้าไม่เอาส่วนนี้ออกนะครับฝาหลังจะออกไม่ได้ ผมก็จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับตามจุด พอดีผมเอาน็อตออกไปแล้วมันก็เลย แน่นนิดนึงนะครับก็จะมีน็อตทั้งหมด4จุดนะครับ1 2 3 4ก็พอเราขันใช่ไหม ขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นเอาออกได้ง่ายนะครับเปิดฝาออกได้ง่ายเลย ง่ายไหมเนี่ย น่าจะง่ายเพราะว่า หนึ่งว่าออกง่ายเลยนะครับออกง่ายเลย เดี๋ยวผมถ่ายต่อนะครับ ก็เราออก4มุม คือการดึง มุม4มุมให้มันอ้าแบบนี้ก่อน ดึงมุม4มุมให้มันอ้าเห็นไหมคิ้วมันออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ให้ขันก็จะเป็นส่วนของ ส่วนนี้ นะครับที่ให้ขันเขาเรียกว่าขัน เพื่อเปิดแง้มนะผมขันแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็คือ ออกแรงดึง อย่างเดียวเลยนะครับ ครับอย่างที่เห็นนะอันนี้คือฝาหลังนะครับส่วนนี้คือฝาหลัง อันนี้คือฝาครอบบอร์ด ซิงค์เมนบอร์ดนะครับต้องแกะขนาดนี้เลย มาดูในส่วนนี้นะครับที่สำคัญคือ มันมีน็อตซ่อนอยู่2ตัวนะครับ1ตัว2ตัวแล้วก็จะตัวที่3 1ตัว2ตัวแล้วก็จะเป็นตัวที่3ตัวนี้นะครับซึ่ง ตัวเมนบอร์ดเขาจะวางทับไว้ตามรูป teaser ที่ผมมาขึ้น นะครับเขาจะวางทับไว้ตรงนี้เพราะนั้นสำหรับการแกะ All in One ตัวนี้นะครับก็ หน้าตาในการแกะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือต้อง กระจุยเลยนะฮะเทกระจาดนะครับ ก็โอเคครับไม่เป็นอะไร มากมายนะครับแค่จอแตก ก็ ให้แกะแบบนี้นะครับจำเป็นที่ต้องยกแผ่นนี้ขึ้น นะครับเพื่อแยก ให้ดูจอ นะครับส่วนลำโพงเราก็ จะให้ไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องไปแยกเขาออกจากตัว ไอตัวพลาสติก ไกลหน้านะครับโอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นสาย backlight นะครับวิ่งเข้าตรง ชุด backlight ของตัวจอ โดยตรง ส่วนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเป็นสายสวิตช์นะครับสายแพรสวิตช์ โอเคอันนี้ตัว pin จอสำหรับสัญญาณเข้านะฮะ ตัวทำเม็ดสี backlight pin สัญญาณนะครับเรามาดู part ที่เขาใช้นะครับ อันนี้เป็น part โรงงานเลย นะครับเป็น part โรงงานเลยก็238 L7 ประมาณนี้นะฮะ WF2 โอเคนะครับ แกะเปลี่ยนจอ Lenovo แต่ผมชอบดีไซน์ขาเขานะ ดีไซน์ขา มีที่วางของด้วยนะครับมีที่วางของโอเคครับ